เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาดู ต้นกะเพรานะครับ นี่คือต้นกะเพรา ธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่สายพันธุ์ ที่ได้ นำไปพัฒนานะครับ ให้เป็นกะเพราแดงนะครับแต่นี่คือพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ ที่เกิดในประเทศไทยนะครับ นี่แหละครับคือ กะเพราพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ มันชอบในดินลูกรังนะครับ มันไม่ได้ชอบดินทรายนะครับ เพราะธรรมชาติกะเพรานี้มันเกิดอยู่ แถวดินลูกรังนะครับ เกิดตามธรรมชาติเลยนะครับ นี่นะครับว่ามันโตดีขนาดไหนนะครับ นี่ก็ เหมาะสมในการ ปลูกอยู่ที่ดินลูกรังนะครับ ถ้าใส่ ปุ๋ยนิดนึงนี่ก็สวยเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยคลุมเฟืองนะครับ สวยงามเลยนะครับ ทีนี้นี่มันมีหลายยอดนะครับ ยอดนี้มันแตกแบบเยอะมากเลยนะครับ ช่วงแรกนะครับ จากนี้นี่ผมก็เริ่ม ตัดยอดนะครับ เพื่อเอาไปชำนะครับ เพื่อขยายขยายยอด นะครับ การขยายต้นกะเพราแบบง่ายสุดนี้คือการ ชำยอดนะครับ เราตัดยอดอยู่ประมาณ ใบที่สามก็ได้นะครับ หรือสี่ก็ได้หรือ ตามความเหมาะสมนะครับ ไม่ใช่อ่อนเกินไปนะครับ ให้มันมีสีแดงๆหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เราค่อยตัดแล้วก็ ตัดใบออกนะครับ ใบ ใบที่อยู่ ที่เราจะนำไปเสียบเข้าไปนะครับ ตัดให้มันอยู่ที่แกนเลยนะครับ แกนใบนะครับ แล้วก็เสียบลงดินนะครับ จากนั้นมันก็จะ เริ่มงอกรากนะครับนะประมาณ สองอาทิตย์นะครับ นี่คือวิธีการ ขยายกะเพราแบบสูตรง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้ก็ผมก็ตัดยอดหลายยอดแล้วนะครับนี่ ตัดเอาไปชำต่อนะครับ เพื่อจะปลูกอยู่ แถวดิน ลูกรังนะครับ ดินแข็งอย่างเงี้ยมันชอบนะครับกะเพรานี้ ครับสวยมากเลยต้นกะเพรานะครับ แล้วก็ที่ใบออกด่างๆนี่ก็เกิดจาก เพลี้ยนะครับ เพลี้ยนี้มัน มาดูดน้ำเลี้ยงนะครับจากใบต้นกะเพรานะครับ วิธีแก้นี้ก็คือไม่ต้องแก้อะไรครับปล่อยเลยนะครับ ไปตามธรรมชาติของมันนะครับ นะครับ นี่ครับคือเพลี้ยนะครับทำแบบนี้นะครับ เพลี้ยตัวเล็กๆนะครับ ออกตัวสีออกสีเหลืองๆกับนายเพลี้ยนะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นก็ปล่อยเลยนะครับไม่ต้องไปพ่นยาไม่ต้องไปใส่ปุ๋ย ทางใบอะไรเลยนะครับหรือยาฆ่าเพลี้ยนะครับไม่ต้องนะครับกะเพรานี้ธรรมชาติมันเลยนะครับมันจะมีเพลี้ยอยู่นะครับ ถ้ามันไม่มีเพลี้ย มันก็อยู่กับต้นมันอีกนะครับ เพลี้ยนี่มันช่วย ดูด น้ำน้ำที่มันเหลือนะครับ เมื่อฝนตกอย่างนี้นี่ มักจะเกิดเพลี้ยนะครับ ก็เกิดจาก เพลี้ยนี่มัน ต้นพืชนี่มันจะเรียกเพลี้ยมาเพื่อดูดน้ำเลี้ยงมันนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้าฝนตก มาหนักๆนี้ น้ำในดินนี่มันเยอะนะครับ พอน้ำในดินมันเยอะนี่มันก็จะ ปล่อย ปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำทางใบนะครับแต่มันสังเคราะห์ไม่ทันนะครับกับไฮโดรเจนนะครับ จากนั้นนี่มันก็จะส่งกลิ่นนะครับ เพื่อเรียกเพลี้ยมาดูดน้ำเลี้ยงนะครับนี่คือธรรมชาติของพืชนะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นนี่ก็ปล่อยเลยนะครับไม่ต้องไปพ่นยาอะไรนะครับ ดูครับบางต้นก็ไม่มีเพลี้ยนะครับ ครับนี่ก็ไม่มีเพลี้ยเลยสักตัวเดียวนะครับ นี่ ต้นอื่นไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะครับ นี่เป็นเรื่องที่ คนไม่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็จะว่าโอ้ มันเป็นศัตรูพืชบ้างนะครับเพลี้ยนี่ เนี่ย ไม่มีเลย นะครับเพลี้ยนี่ เฉพาะต้นเดียวเองนะครับที่มีเพลี้ยนะครับ ไม่มีเลยนะครับต้นอื่น อันนี้ก็ไม่มีนะครับเพลี้ย ใบสวยเลยนะครับต้นอื่น เป็นเรื่องที่ ชัดเจนมากเลยนะครับว่า เกิดจากที่ ในดินนี้พอมีน้ำเยอะนี่บางต้นนี่มันจะ ปล่อยน้ำด้วยการให้เพลี้ยนี่มาดูดน้ำเลี้ยงจากใบนะครับ และบางต้นนี้ ถ้าเกิดว่า น้ำในดิน มันไม่ไม่ค่อยมีนี่มันก็จะไม่เรียกเพลี้ยมามาดูดน้ำเลี้ยงมันนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับตอน ตอนพืชนี้มันจะ ผสม ผสมเกสรนะครับ เพราะธรรมชาตินี่ มันจะผสมเองไม่ได้นะครับพืชนี้มันต้องเรียกแมลงนะครับ เรียกแมลงต่างๆนี่มาช่วยผสมเกสรนะครับ มันจะส่งกลิ่นนะครับเพื่อให้แมลงนี้ เข้ามาหาแล้วก็ ผสมเกสรให้ นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องสมดุลธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ แล้วก็ บางต้นนี้ ก็เกิดหนอนหนอนผีเสื้อก็มีนะครับ แต่เราอย่าไปคิดมากนะครับ ไอ้หนอนผีเสื้อนี้มันก็ช่วย ช่วยผสมเกสร พืชเหมือนกันนะครับ จากนั้นนี่มันก็จะไปวางไข่อยู่ใบไม้ของพืชนะครับ เพื่อ มีลูกหลานต่อนะครับเพื่อมาผสมเกสรให้พืชต่อนะครับ มันไม่ใช่ ศัตรูพืชนะครับแมลงต่างๆ แล้วก็ผีเสื้อนะครับ หน้าที่ของผีเสื้อนี้คือ ผสมเกสรให้พืชนะครับ เราอย่าไป ใช้ยาฆ่าแมลงต่างๆเลยนะครับ เพราะทุกอย่างมันล้วนแล้วสมดุลธรรมชาติหมด นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ผมก็ ปลูกต้นในนั้นด้วยนะครับอยู่ ข้างๆนะครับ ถ้าอย่างนี้นี่ต้องลกออกนะครับ ต้นที่ มันจะทำให้ต้นพืชนี้ เมื่อมันโตแล้วนี่มันจะคลุมต้นที่เราปลูกนะครับอันนี้คือเราต้องถอนนะครับ ถ้ามัน ได้ต้นแบบใหญ่ๆเช่นหญ้าหญ้าคลุมดิน ใช้รากคลุมดินแบบ เยอะอย่างนี้เราก็ต้องถอนออกนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้รากนี้ไม่ขยายนะครับรากพืชที่เราปลูกนี้ไม่ขยายต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นต้น ฟักแฟงนะครับฟักแฟงนี่ผมนี่ นำเมล็ดมาหว่านเล่นนะครับ มาเดี๋ยวมันก็จะงอกแล้วก็มันก็จะเลื้อยคลุมดิน เพื่อ อุ้มความชื้นให้แก่ดินนะครับ ให้พืชที่เราปลูกนี้มันก็จะโตสวยขึ้นนะครับ